นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิลป์ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพานวินาศสันติ นะกาโรกุกุสันโธสิโรมัชเช โมกาโรโกนาคมโนนานาจิตเต พุทธกาโรกัสสโปพุทโธจะทเวเนเต ทากาโรสีสกยมุนีโคตโมยะกันเน ยะกาโรอริยเมตรโยชิวหาทิเตปัญจพุทธานามามิหัง พุทธบูชามหาเตชะวันโต ธัมมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโห อรหังพุทโธ อิติปิโสภควานามามิหัง สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็น วันอาทิตย์วันที่ สิบหก เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ห่วงช่วงเวลานี้ก็เรียกว่าเป็น ช่วงเวลาเรียกว่าใกล้จะค่ำนั่นเอง วันนี้วันที่ สิบหก ก็เป็นวันหวยออก สำหรับบางท่านที่มีเฮถูกหวยรวยเบอร์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม สำหรับบางท่านที่ยังไม่มีเฮก็อย่าเพิ่งท้อถอยให้กำลังใจกัน นะครับผมชีวิตของเรายังต้องดำเนินต่อไป ยังมี งวดต่างๆรอเราอยู่ข้างหน้าก็ค่อยๆ เรียกว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จ ก็อยู่ที่นั่นนั่นเองให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผม สำหรับในห่วงช่วงเวลาพาแรงนี้ ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้อง ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน เข้ามาสู่ในห่วง ช่วง เล่าประสบการณ์ อภินิหารพระเครื่อง ตอน พระกริ่งเล็ก หลวงพ่อโสธรนั่นเองนะครับผม เหตุการณ์จะเป็นเช่นไร ก็ขอกราบเรียนเชิญพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านติดตามฟังและชมได้ณบัดนี้นะครับผม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี่แหละครับผม ก็เรียกว่าหลายปีผ่านมาแล้ว ห้าเจ็ด ก็ประมาณปีนี้เข้าปีที่แปด แปดปีผ่านมาแล้วนะครับผม เมื่อปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้น ก็มีญาติสุภาพสตรีท่านหนึ่งก็เป็นญาติพี่น้องกันนะครับผม ได้ขับรถเป็นรถเก๋ง หนึ่งคัน มาทำธุระที่ชานเมืองนะครับผม ชานเมืองนี่ก็คือ ทางซีกตะวันออกของกรุงเทพมหานครนั่นเอง ก็ช่วงประมาณ มีนบุรีมาหนองจอกนั่นเอง เขตหนองจอกบ้านนอกของกรุงเทพชายแดนของกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับผม ทราบว่าช่วงเวลา กลางวันก็ประมาณบ่ายโมงเนี่ยแหละครับ สุภาพสตรีญาติผู้หญิงท่านนี้ก็ขับรถเข้ามาใน จากถนนสุวินทวงศ์สามศูนย์สี่ก็เลี้ยวซ้ายเข้าพื้นที่เขตหนองจอก นะครับผมในสมัยนั้นก็เรียกว่ารถลาก็ยังไม่ได้ค่อยมากนักสักเท่าไหร่นั่นเอง ในระหว่างที่ขับรถมาในช่วงบ่ายนี้ ปรากฏว่า เกิดเหตุการณ์สำคัญนั่นแหละครับผม เรียกว่าจะต้อง จออำจำกันไป นานแสนนานเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ประสบด้วยตนเองนั่นเองนะครับผม ญาติผู้หญิงท่านนี้ปรากฏว่าขับรถเก๋งมา คนเดียว เกิดหลับในล่ะครับผมวูบเดียวแค่นั้นเอง พอวูบเดียวปุ๊บเนี่ย ใน ช่วงวินาทีนั้น รถคันนี้ ซึ่งขับมาคนเดียวนี้ นะครับผมในสมัยก่อนนี้ถนน ที่จะมาเชื่อมกับถนนสุวินทวงศ์สามศูนย์สี่เส้นนี้เป็นถนนสูงสูง ก็มีแค่สองเลนนั่นเอง นะครับผมปรากฏว่า วูบเดียวแค่นั้นเอง รถนี้เซถลาลงรถเก๋งนี่แหละครับผม เซไปทางด้านซ้าย เซด้านซ้ายพอเซด้านซ้ายปุ๊บปรากฏว่า เป็น เรื่อง อภินิหารช่วยด้วยก็ก็อาจจะกล่าวได้ว่าเพราะว่าถนนนั้นโล่งพอเซไปด้านซ้ายนี้ปรากฏว่าข้างหน้านี้ มี รถซาเล้งล่ะครับผม เป็นรถซาเล้งของ ขนมโตเกียว รถซาเล้งนี่กำลังขับอยู่ ในข้างหน้าพอดี พอรถเซขับไปด้านซ้ายปุ๊บ ความแรงของรถ ก็ไปปัดเอาท้าย ท้ายของรถ ซาเล้งล่ะครับผมเป็นล้อหลังเนี่ยปัดท้ายพอปัดท้ายเสร็จปุ๊บรถเก๋งคันนี้ก็เหินลงไปในคลองซึ่ง เป็นคลองก็ไม่ได้กว้างขวางอะไร ในคลองนั้นก็มีน้ำอยู่ครึ่งคลองแล้วครับผม รถได้เหินจากถนนสูงๆเนี่ยลงคลอง พุ่งลงไปในคลอง เสียงรถแรงประทะกับจมลงไปในน้ำ เสียงดังลั่นสนั่นแล้วครับผม รถโตเกียวนั้นเมื่อโดนปัดท้ายล้อ ก็พลิกคว่ำลงไปด้วย แต่ว่ารถซาเล้งนั้นไม่ได้ตกลงไปในน้ำ ยกเว้นว่าอุปกรณ์บางสิ่งบางอย่างของเขานั้นหล่นลงไปในน้ำ ก็ริมริมตลิ่งแล้วล่ะครับผม แต่ว่ารถเก๋งคันนี้เหินลงไปตาม ตกลงไปในน้ำจมลงไปครึ่งคันนั่นแหละครับผม บรรดาพี่น้องชาวบ้านในละแวกข้างทางนั้นเมื่อได้ยินเสียงดังตาม ก็กรูกันออกมาเพื่อจะมาช่วยเหลือล่ะครับผม น้องผู้หญิงคนนี้ญาติผู้หญิงคนนี้ท่านนี้ก็มาตั้งสติได้ก็ค่อยๆปลดกระจกลงแล้วก็สอดตัวขึ้นมาบนหลังคารถนะครับผมเปียกปอนไปหมดแล้วครับ ที่เป็นเรื่องแปลกและก็เป็นเรื่องเรียกว่า นอกเหตุเหนือผล ก็คือว่า ถ้ารถเก๋งคันนี้สุภาพสตรีท่านนี้ถ้าถ้าขับมาเพราะว่ามันเป็นถนนโล่งๆแล้วก็เป็นถนนสูงๆ ถ้าไม่มีแรงปะทะกับรถซาเล้งไปปัดเอารถซาเล้งนี้รถคันนี้ก็จะไม่มี เรียกว่าไม่มีแรงปะทะ ก็จะพุ่งตรงลงไปทะลุไปถึงเขาเรียกว่าท่อประปา ท่อประปาที่เป็นโลหะใหญ่ๆแล้วช่วงที่พุ่งลงไปนั้นก็จะเป็นตอหม้อนะครับผม เป็นตอหม้อของการไฟฟ้าเสาไฟฟ้านั่นเอง ห่างเพียงหนึ่งวาเนี่ยแหละครับผม ตอหม้อเสาไฟฟ้านี่เป็นตอหม้ออย่างใหญ่ๆหนาๆเป็นแท่งปูนซีเมนต์หนาๆแล้วก็ตรงช่วงตอหม้อนี้ก็จะมีท่อประปาใหญ่ๆด้วยโลหะนี่แหละครับผม อีกเพียงหนึ่งวาเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีรถซาเล้งนี้ก็คงจะถึงทั้งตอหม้อเสาไฟฟ้าใหญ่ๆแล้วก็ท่อประปาใหญ่ๆต้องเกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวงแน่นอนละครับผม เมื่อรถปัดเข้ากับรถซาเล้งขนมโตเกียวนี้ทำให้รถนี้ลดความเร็วลงนั่นเองนะครับผมชาวบ้านชาวเมืองได้เรียกว่าแตกตื่นออกมาอำนวยช่วยเหลือทั้งรถซาเล้งด้วยแล้วก็ทั้งรถเก๋งคันนี้ด้วยนะครับผมก็เดินมาช่วยเรียกรถยกมาก็ดี รถของโรงพยาบาลก็ดีก็มาดูลาดเลา นะครับผมทางเจ้าหน้าที่ก็มาดูก็ปรากฏว่าลากรถขึ้นมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนี้ ก็ไม่เป็นปัญหาส่วนรถนี้รถเก๋งจะต้องไปเข้าเรียกว่าไปเข้าอู่ ต้องเรียกว่าชำแหละล้างกันทั้งคันนะเพราะว่าน้ำเข้าไป ในเครื่องยนต์นั่นเองนะครับผม ส่วนรถซาเล้งนั้นก็ คุยกัน เหมือนญาติพี่น้องล่ะครับผม อำนวยช่วยเหลือส่วนที่เสียหายกันนั่นเอง ทุกคนก็เข้ามามุงดูน้อง ญาติสุภาพสตรีท่านนี้ว่าเป็นยังไงบ้างแล้วลงไปได้แบบไหน อีกเพียงวาเดียวก็จะปะทะกับ ตอหม้อของเสาไฟฟ้าแล้วก็ ท่อประปาอย่างใหญ่แล้ว ทำไมเหินมาได้แค่นี้ นะครับผมก็เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ นะครับผมน้องผู้หญิงเขาก็ขอดูว่ามีอะไรดี มีเครื่องรางของขลังอะไรดี แขวนพระอะไรเอาละครับอันนี้มาถึงขวัญใจของพี่น้องชาวไทยชาวพุทธจะต้องถามตรงนี้แหละครับว่าแขวนพระอะไร ถึงได้แคล้วคลาดปลอดภัย สุภาพสตรีท่านนี้ท่านก็ หยิบหลวงพ่อโสธรที่เป็นสร้อยแขวนนี่แหละครับผม เป็นกริ่งเล็ก หลวงพ่อโสธร หลังหนังสือจมเป็นเนื้อ อ ทองเหลือง กระไหลทองเราเนี่ยแหละครับผม เป็นกริ่งเล็กๆเขย่าดังกุ้งกลิ้งกุ้งกลิ้งกุ้งกลิ้ง หลังหนังสือจมนั่นเอง อ้าวตอนนี้ตื่นตาตื่นใจกันก็จะขอเช่าบูชากันละครับผม น้องผู้หญิงนี่เพิ่งเกิดเหตุการณ์หมาดๆก็ไม่ได้ตัดสินใจให้ท่านผู้ใดเช่าบูชาหรอกครับเพราะว่าเหมือนอชีวิตนั้นเหมือนได้ชีวิตใหม่นั่นเองด้วยบารมีมีความเชื่อความศรัทธาว่าก็ด้วยบารมี พระกริ่งเล็กหลวงพ่อโสธรปีศูนย์หกนี่เอง ที่ได้ ช่วย หนักเป็นเบาเป็นหนักหนักเป็นเบา เบาหนักเป็นเบาขออภัยหนักเป็นเบาเนี่ยแหละครับถ้าไม่มีรถซาเล้ง มาช่วยเป็นแรงปะทะกั้นเอาไว้ก็นู่นแหละครับรถจะพุ่งเหินไปถึงตอหม้อ เสาไฟฟ้าแล้วก็ท่อประปาแน่นอน นะครับผม สำหรับพระกริ่งเล็กหลวงพ่อโสธรปีศูนย์หก เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราลอง ลงกล้อง อพิจารณาดูไปพร้อมๆกันนะครับผม องค์นี้แหละครับผมพระกริ่งเล็ก หลวงพ่อโสธรปี ศูนย์หก ที่ สุภาพสตรี ญาติผู้หญิงท่านนี้ท่านแขวนติดคออยู่นะครับผม ก็ขออนุญาตท่านนำพระกริ่งเล็กองค์นี้ มาประกอบรายการ เพื่อจะได้ทัศนากัน นะครับผม ก็เผื่อว่า พี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักท่านใดมีกริ่งเล็กแบบนี้ หรือมีหลวงพ่อโสธรไม่ว่ารุ่นใดก็ดี ล้วนแต่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นแหละครับผม อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองปีศูนย์หกนะครับผม ปางสมาธินั่นเอง จะบรรจุเม็ดกริ่งกรุ้งกลิ้งกรุ้งกลิ้งเนี่ยแหละครับ เสียง ก้องกังวานนั่นเอง เพราะไม่มีความมีความเชื่อกันแต่โบราณกาลว่าเสียงของ พระกริ่งนี้จะทำให้ผู้ที่สักการะบูชานั้นมีชื่อเสียงก้องกังวานไกลนั่นเอง นะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นฐานผ้าทิพย์ล่ะครับผม พุทธลักษณะนี้จะคล้ายๆกริ่งเล็กของปี สองพันห้าร้อย ถ้าเป็นกริ่งเล็ก สองพันห้าร้อย นี้ ข้อแตกต่างก็คือว่า กำไล อันนี้มีเพียงกำไลเท้านะครับผม กำไลข้อมือไม่มี เราจะเห็นกำไลเท้า เดี๋ยวลองชมด้านหลังนะครับด้านหลังตัวหนังสือถ้าเป็นปีศูนย์หกนี่เป็นหนังสือจมแล้วครับผม คำว่าหนังสือจม นี่แหละครับ โส ธรจมลึกลงไปในเนื้อของพระนั่นเอง นะครับผม เม็ดพระศุกร์ยังกับฝักข้าวโพดเลยนะครับ ตั้งแต่ปีศูนย์หกมีกับโอ้หลายปีเดียดักแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะลองวัดความกว้างดูนะครับ ลองวัดความกว้างฐานส่วนที่กว้างที่สุดแล้วครับกริ่งเล็กนี้ หนึ่ง เซนติเมตรล่ะครับผม หนึ่งเซนติเมตร ส่วนความสูง ของพระกริ่งนี้ เอาละครับชัดเจนแล้ว สองเซนติเมตรนะครับผม สองเซนติเมตรส่วนฐานนั้นก็ไม่ถึงครึ่งเซนละครับ จะไม่ถึงครึ่งเซนก็เรียกว่า เป็นกริ่งเล็ก นั่นเองเอาละครับชัดเจนนะครับผม นี่แหละครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์ของเรา เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ก็จะใหญ่กว่านั่นเองนะครับผม เมื่อเขย่าแล้วก็จะมีเสียงกรุ้งกลิ้งกรุ้งกลิ้งเพราะว่าฐานนี้ บรรจุ เม็ดกริ่งไว้นั่นเอง อันนี้เลี่ยมพลาสติกเก่านะครับผม บรรจุเม็ดกริ่งไว้ข้างใน เวลาเขย่าแล้วจะกรุ้งกลิ้งกรุ้งกลิ้งนี่แหละครับผม ท่านจะพอได้ยินนะครับ หลวงพ่อโสธรนี้ ศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นนะครับผม พุทธคุณก็ ครอบจักรวาล โดยเฉพาะนิรันตรายนี้เป็นเลิศนะครับผม เป็นที่เคารพกราบไหว้สักการะบูชาทั้งพี่น้องชาวไทยชาวพุทธทั้งประเทศ และพี่น้องชาวพุทธชาวต่างประเทศ โดยเฉพาะพี่น้องชาวจีน มาเลสิงคโปร์ จีนแผ่นดินใหญ่ ไต้หวันฮ่องกงเนี่ยแหละครับผม ในช่วงที่ยังไม่มีโรคโควิดระบาดสัตว์กระจาย คณะทัวร์นี้จะพากันมากราบไหว้สักการะบูชา เรียกว่าเนืองแน่นแหละครับผม วัดหลวงพ่อโสธรนั้นใน หลายปีก่อนมีการทำสำรวจว่าวัดในประเทศไทย วัดใดที่ มีเงินคนมาทำบุญมากที่สุด ปรากฏว่าอันดับหนึ่งก็วัดหลวงพ่อโสธร ในเมื่อหลายปีก่อนนะครับผมผลการสำรวจ ท่านใดที่มีหลวงพ่อโสธรอยู่แล้ว ก็โปรดนำมา สักการะบูชาติดเนื้อติดตัวนะครับ เป็นพระพุทธรูปที่เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองมาแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตนั่นเอง หนังสือจุ่มนะครับผมเรียกว่ากริ่งเล็ก หลวงพ่อโสธรนั่นเอง ถ้าไม่ ไม่ไป กวาดรถซาเล้งไปปัดท้ายรถซาเล้งขนมโตเกียวก่อนแล้วแล้วก็ รถแรงของรถนี้อาจจะเหินนู่นแหละครับผม เหินไปตรง ตรงตอหม้อเสาไฟฟ้า แล้วก็ท่อประปาแน่นอนเพราะว่าห่างกันเพียงแค่แค่วาเดียว อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับผม ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้ ให้ความเมตตากดติดตามให้กำลังใจเข้ามานะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่า จะ กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม อิติ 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 โสทโร นะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะ ขอกราบอาราธนานิมนต์ อำนาจเดชะบารมี บุญญาบารมี อิทธิบารมี แห่งท่านหลวงพ่อพระพุทธโสธร ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระรัศมีแผ่พระกระแสจิตแผ่อิทธิบุญญาบารมี ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง อำนวยช่วยเหลือทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข จำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง ขอความมีอายุวันโนสุขังพลัง มีธนสารสมบัติ ปฏิภาณสมบัติ มรรคผลนิพพานสมบัติ ขอจงพึงมีพึงเกิดแด่ทุกๆท่าน ณ บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ ศัตรูหมู่มารทั้งหลายภัยอันตรายทั้งปวง โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย อุบัติเหตุอุบัติภัยทั้งหลาย ผู้คิดร้ายมุ่งร้ายหรือผู้ที่คิดเพ่งโทษทั้งหลาย ขอจงมลายหายไปสิ้น อย่าได้โอกาสทุกเมื่อเทิน จงพ่ายแพ้เป็นภัยแก่เขาเหล่านั้นไปในที่สุดด้วยเทิน ขอให้สำเร็จผล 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 โดยอานุภาพบุญญาบารมี อิทธิบารมี แห่งองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรด้วยเทิน ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ